ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะพี่วารี
เอาอยู่เด้นี่แล้วนะ
แล้วแล้วบอก
นะคะให้เสื้อ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้
ให้
เอ่อ
คนไหนคุณวารีหรือเปล่าหรือคนไหน
เสื้อผ้าร้านแม่คำใสนะคะ
คุณวาล
คุณวารีค่ะรับแล้วนะคะ
ี
เป็นตัวแทนของเสื้อน้ำมนต์ก็เป็นเป็นผ้าถุงแม่หมดเลยค่ะ
จ้ะ
ก็ของลุงด้วย
ของสุดที่รักของลุง
อ่าขอบคุณมาก
มาแล้วมาแล้ว
ก็ยกให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เซฟเงินอยู่ค่ะ
โอ้
ขนาดเซฟเงินอยู่ค่ะ
เออ
ผ้าถุงสวยมาก
ลูกก็บอกว่า
เข้ากับป้าเลย
รถก็อยากซ่อมโอ้ยอย่าไปซ่อมมันรถน่ะ
ก็ต้องซ้อมต้องซ้อมมันจะขี้เป็น
เออเอ้ยกระป๋าไปหันละไปน้ำมูเอาจ่ายค่าน้ำมันให้เขา นี่ เอวยี่สิบแปดเองนะคะ ตอนนั้นป้าใส่ก็เอวยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนี้เนาะหกสิบแล้ว
ตอนนั้นก็ช่างเล่ามาเจ้าก็ได้ โอ้
หกสิบแล้ว
ยตอนนั้นกับตอนนี้
เออ มัน
ฮะพี่แอน
เดี๋ยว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 
พี่แอนตอนนั้นเท่าไหร่
อืม
มาใหม่ๆเท่าไหร่
ตอนนั้นเหรอคะเอวเอวเท่าไหร่เนาะยี่สิบกว่าค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ไม่เคยวัดเลยค่ะ รู้แต่น้ำหนักสี่
ไม่ไม่ใช่ไม่เคยวัดตอนนี้ไม่กล้าวัดเลย
สี่ สี่สี่สิบหกโอ้หกสิบสี่
ตอนนั้นน่ะ น้ำหนักน่ะ ของป้าคำใสน่ะสี่สิบสาม
อืม
ลูกหนึ่งก็ขึ้นสี่สิบห้า
อืม <chuckles>
ก่อน
ลูกสองขึ้นห้าสิบ
อืมลูกลูกสาม
ลูกสามนี้หกสิบ
ขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวนี้น่ะเจ็ดสิบ
โอ
ถ้าเลิ้กเลิกเลิกผัวเมื่อไหร่แปดสิบเลย
<laughs> เพราะว่าไม่ได้คิด
ทำไม ถ้ามันยังมันยัง
ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ
โอ้โห
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ร้อยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม อ่าตอนนี้นะคะ หลังจากที่ เอ่อเรานะได้ ทางพี่วรีนะมอบนะคะ เสื้อให้กับป้าแล้วนะคะ เราก็มาดูบ้านพี่ลอมต่อนะโอ้ยกออกมาแล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็กำลังจะยกนะฮะน้ำโชว์พลังอีกไปยืนเล่นยางตรงนั้น ไปยืนเล่นยางตรงนั้น มาอยู่ที่ลุงป้าดูอะไรกันเนาะนะป้าให้ลุงดูอะไรในโทรศัพท์เฮ้ยหวานเชียวอ้าวโอ้เราเพิ่งรู้เองเนี่ยเออ
ไทย Channel ไทย Channel
ชัยชาแนลเร็วๆชัยชาแนล <chuckles> อืม โอ้โหใช้เวลาทั้งวันเลยนะวันนี้เกือบทั้งวันเลยสี่โมงแล้วนักเรียนเลิกแล้ว
มันค่อนข้างจะติดสายไฟมันก็แคบ
ใช่ค่ะอ่าแคบด้วยติดสาย
แต่ก็ยังคงสภาพที่แบบนี้ก็โอเคอยู่
สายไฟด้วยนะคะก็เลย
ไปซ่อมแซมบ้างเล็กน้อย
ป้า มีคนรอจะเอาหลังใหม่อยู่นั่นเนี่ย
ฮะ
อะไรถูกนิดถูกหน่อยจะเอาหลังใหม่อยู่นั่นเนี่ย
ไอ้กาแฟเหรอ
เออไอ้ปาเลยบอกเอาอย่างนี้เจ้าไปอยู่กับไอ้เบ้เลย <laughs> เดี๋ยวพอบอกเจ้าไปอยู่กับไอ้เบ้เลยอาชีพบอกไอ้ป้า
<laughs>
จะได้จบปัญหาไม่ต้องเอาหลังใหม่ มันไดมันก็เลยที่ไปโน่นอีกป้าขนาดอาชีพอะ
เออ เออใช่ใช่ใช่ โอ้ ขยับทีละน้อยขยับทีละน้อยก็พี่น้องลุ้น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 
ลองป่ะพี่ ลองดูเปล่า ไม่ต้องลองอะไรมั้ง ฮะ เอาลองเอาเอาเอา
โอ้สุดยอดลุงช่างเลยนะฮะ
เอาลงเลย
เสียงคนพูดอยู่นี่เสียงโน่นอยู่ร้านกาแฟหนู
<laughs>
เสียงปวดโพ่กระดอกกระเดือ อ่า
เอาลงวางลงวางลง
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
อืม โอ้ตัวบ้านสวยมากสมบูรณ์สมบูรณ์
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วซ่อมนิดหน่อยไหม
อืม เขาเขาเขาถอดออกเขาถอดออก เออเขาตัดเขาตัด
ขยับอีกรอบนึงได้เลยนี่น่ะ อีกเมตรนึงก่อนพี่ เอาอีกเมตรนึงก่อน
ขึ้นเลยบ่ได้บ่ครับ
มันไม่ได้เนี่ยมันมีไฟมันมีไฟไงจะยกขึ้นลอยได้ไง ลองดูไหมล่ะ
มันมันได้อยู่ได้ครับเพราะสอดปีกหลังเลยสายไป
อ่าลองสอดดูสอดพี่สอดดู
สร้าง ไอ้สองสองเส้นหลังนี่เขาลอยไปสายไปเลย
อ่าลองลองลอยใต้สายดูพี่
ได้โยได้โย
ลองลอยดู
ขึ้นได้โย ลงสายไปได้
การแข่งเสียงรถ
เดี๋ยวลองร้อยกันนะพี่นะเดี๋ยวใจเย็นนะลองร้อยดูก่อน
ว่าไม่ต้องขยับรถเก่าครับ
พยายามอีกว่า
ขยับเลยขยับรถเลยครับก็ขยับอีกรอบนึงมันจะชนฝ่ายเคสเราครับ
เบิร์ดระวังน้ำแข็งนั่นน่ะ เติมให้น้ำแข็งนั่นน่ะ
น้ำยังมีอีกนะลงมาน้ำไหม
ตอนนี้ตัวบ้านเริ่มขยับออกมา เกือบครึ่งถนนแล้วนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าการยกขึ้นรถนะคะ ก็ถือว่า อ่า นำออกมาอย่างสมบูรณ์นะ เพราะว่าสังกะสีด้านบนก็เป็นการถอดนะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อ เอ่อ นำ ออกจากสาย สายไฟนะ สายไฟนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างนะ ก็จะมีการตัดช่วงเหล็กออกด้วยนะคะ เพราะว่าที่นั่นจะมีการวางตอหม้อนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ เหมือนบ้าน เอ่อ เสือพาไปนะคะ เพราะว่าที่นั่นก็ได้เทตอหม้อแบบเป็นท่อเอาไว้แล้วนะคะ เพื่อรองรับตัวบ้านนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าลุ้นนะ ลุ้นมากเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ทีมช่างทำงานตั้งแต่เช้าเลย
หรือยัง น่าจะ
โอเค ยก ยกขึ้น ยกขึ้น ยก ยกขึ้นมันจะได้ออกมาด้วยครับ จะได้ออกมาด้วย ยก
แต่ของใครก็จะ
ยกขึ้น โอเค ยกขึ้น ยก ยก ยกขึ้นเบื้องหลังนะ ยกขึ้น ยกขึ้น เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โหวินาทีนี้นะ ลุ้นลุ้น โอ้
ลงตีไหมพี่เอาปล่อยลงพี่ปล่อยลง ค่อยๆปล่อยลงไปนั่นแหละค่อยๆปล่อยลงนะดึงไปดึงไป ดึงขึ้นมาเลยหนู มันหมุนไม่ได้เนี่ยมันมันติดห่างกันโยอยู่ ต้องหมุนไม่ได้ห่างกันโยติดกับไฟ ต้องหมุนมาให้ติด แม่นรู้เขาต้องนำหนักแค่นี้ แต่ว่ามันติดกับไฟห่างกันโยน่ะ ติดหมุนไป ต้องเยอะก็ต้องหมุนติด มันก็หมุนห่างกันโย
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้สำเร็จแล้วนะคะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะคะทุกคน อ่า ทุกคนก็ลุ้นกันนะ นี่เจ้าของบ้านนะ เอฟ ซี นี่แบบนี้เลยนะ ตอนนี้ก็มีการตัดเหล็กนะคะ ที่ช่วงด้านล่างออกแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้วางตัวบ้านได้นะคะ เวลายกขึ้นรถเครนนะ เอฟ ซี ลุงช่างนะแอดชัยก็ตัดเหล็กออกแล้วนะช่วงด้านล่าง
ดันได้ลองดันได้ลอง ปล่อยลงเลยปล่อยลง เอาลงเลยเอาลงเลยเอาออกเลยครับออกเลย เอามันลงได้ไม่ได้โอเค
โอ้ใกล้แล้วนะทุกคน โล่งแล้วงานนี้ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเอาออกมานะคะ สำเร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี เหลือแค่ยกขึ้นรถเองนะคะ นี่นะ แค่ยกขึ้นรถนะ เอฟ ซี นะ นะ